สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการตลาดผลิตภัณฑ์ภาคอีสานเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน E san Business Matching โดยมีนางวรรณพรเกตทัศน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดณศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์นายประเสริฐฝ่ายชาวนาพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีกล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน เชื่อมโยงการค้าระหว่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ผลิตเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับผู้ประกอบการในภูมิภาค ประกอบด้วยการเจรจาธุรกิจ Business Matching ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ กิจกรรม Mini Showcase เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าดีสินค้าเด่น และพิธีลงนามข้อตกลงซื้อขาย โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ผู้ขาย ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ผลิตเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สินค้าประเภทผลไม้ เช่น มะม่วง สินค้าเกษตรแปรรูป อาหารทะเลสดและอาหารแห้ง มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบหก ราย แบ่งเป็นออนไซต์จำนวน สามสิบ ราย ออนไลน์ สี่สิบหก ราย มีผู้รับซื้อสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบห้า ราย แบ่งเป็นจากภูมิภาคอื่นๆจำนวน แปด ราย ลักษณะธุรกิจเป็นเทรดเดอร์ ผู้รับซื้อภายในจังหวัดอุดรธานีจำนวน เจ็ด ราย สร้างมูลค่าการซื้อขายเป็นเงิน แปดล้านหกแสนสี่หมื่น บาทค่ะ